สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงกันนะครับ เริ่มจากต้นนี้ต้นแรกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นะครับ ขนาดก็ยังไม่ใหญ่ขึ้นมา แต่จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาอีกหน่อหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีการแยกไปเป็นสองกออย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ อืม มันก็มีนี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันมีหน่อที่สองหน่อออกมาอีกหน่อหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เนี่ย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 เริ่มแยกเป็นสองกออย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ต้นที่สองนี่ครับเป็นไซส์ที่อันนี้นะครับ เป็นไซส์ที่เรียกว่าถ้าจะกินก็เก็บกินได้แล้วนะครับ เนี่ยขนาดไล่ๆกับนิ้วก้อยแล้วนะครับ ถ้าจะเก็บกินนะก็เก็บกินได้แล้วแต่ยังดีกว่าเก็บไว้ให้มันต้นใหญ่ๆเท่านิ้วก้อยก่อนนะครับเนี่ยครับนี่อันนี้เป็นต้นที่สามนะครับเนี่ยเนี่ยไซส์เนี้ยถ้าเกิดจะกินนะถ้าเกิดจะกินก็เก็บกินได้แล้ว ต้นนี้ที่เคยแบ่งเป็นสองกอนะครับ ที่แบ่งเป็นสองกออย่างชัดเจนนะครับ ก็เนี่ยยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ให้ดูครั้งที่แล้วยังไม่มีเพิ่มนะครับ อันนี้ต้นที่ห้าก็เห็นไหมครับเนี่ยก็มีเนี่ยไซส์เนี่ยถ้าเกิดมีหลายๆต้นก็ได้แหละสักหนึ่งมื้อผัดนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะเรามาดูแค่พัฒนาการนะครับ ไม่ใช่พระรามเก้านะ พัฒนาการเออก็เดี๋ยวเอาไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ค่อยมาดูกันใหม่ว่ามันจะมีต้นใหญ่ขึ้นไหมอะไรกินได้เริ่มเก็บกินได้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ